ที่หนีบแฮนด์รถจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์สามารถใช้ได้กับกล้อง GoPro 8 Pro และแม้แต่ X3 ซึ่งมีน้ำหนักเพียง 220 กรัม สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัม ซึ่งวัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอย มีการออกแบบให้สามารถหมุนได้ 360 องศา และในส่วนของที่ยึดแฮนด์เป็นแบบซิลิโคน ซึ่งความกว้างอยู่ที่ 22-38 มิลลิเมตร และความกว้างเล็กสุดได้ถึง 8-15 มิลลิเมตร และในส่วนของก้ามปูยังสามารถขยับได้ 360 องศา สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก ประกอบง่าย และในส่วนของหัวบอลเป็นแบบอลูมิเนียม ทำให้ลดการสั่นสะเทือนจากท้องถนน ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพหรือวิดีโอให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในการใช้กับกล้อง X3 จะต้องเปลี่ยนหัวบอล และในส่วนตรงที่หนีบเป็นแบบก้ามปู ยังช่วยให้การยึดเกาะกับแฮนด์ได้กระชับยิ่งขึ้น